ครับเริ่มนะครับอ่าสวัสดีครับก็ผมอ้ำนะครับปรัชญาวงศ์กุลใครที่ follow ชื่อผมนะครับตอนนี้ก็คืออ้ำ to you นะครับเมื่อก่อนชื่ออ้ำปรัชญาไม่กี่ปีที่แล้วครับโดนแฮ็กไปครับเลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอ้ำ to you ก็เพราะว่ามันชื่อจำง่ายแค่ห้า ห้าคำห้าสะกดตัวอักษรเท่านั้นเองครับซึ่งสมัยก่อนนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับคนธรรมดาสู่สื่อวงการไอทีครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่ครับว่าผมมีความถนัดส่วนตัวเรื่องอะไรเลยครับตอนนี้ครับก็เป็น webmaster itcoolgang dot com ครับก็ชอบเล่นคอมพิวเตอร์ครับเรามา intro ตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่อนุบาลสองครับเพราะสมัยอนุบาลครับก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ครับผมก็เล่นแต่ DOS ครับมีสื่อต่างๆมากมายที่สนใจครับตอนนี้ครับปัจจุบันก็เป็นบุคลากรพิเศษทางด้านนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนครับแล้วก็เหมือนกับครูอาจารย์ครับโรงเรียนศรีวงศ์ครับแล้วก็ผู้ดำเนินเว็บไซต์ถึงสี่เว็บไซต์ในจังหวัดราชบุรีครับ อาร์ ไอ ซี เอ็น Group นะครับก็รับทำทั้งเว็บไซต์ต่างๆนะครับระดับองค์กรครับแล้วก็รวมไปถึงงานอีเวนต์นะครับซึ่งตอนนี้ก็คืองานอีเวนต์ก็กำลังจะเตรียมทำนะครับผลงานที่ผ่านมาครับที่อ้ำทำเว็บไซต์ตั้งแต่ชั้นชั้นไหนนะเอ่อน่าจะเป็นมสองนะครับผลงานชิ้นแรกก็คือเว็บโบสถ์นะครับคริสตจักรราชบุรีสังกัดนะครับสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยซึ่งทุกท่านที่อยู่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับก็ตอนนี้อยู่ที่ตึกอาคารสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตึกองค์กรคริสเตียนที่ใหญ่สุดในโปรเตสแตนต์นะครับที่ก็อัพก็เลยก็รู้จักสถานที่นี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์อนุชนภาคครับแต่ว่าอนุชนภาคแปดก็คือครอบคลุมตั้งแต่ราชบุรีไล่ลงมาเพชรบุรีประจวบนะครับจนไปถึงสุราษฎร์ธานีครับภาคที่แปดก็คือเป็นกลุ่มอนุชนครับเด็กๆที่ชอบไปค่ายกันครับแล้วก็เว็บไซต์โรงเรียนครับอ่าและเว็บไซต์อันนี้รู้สึกว่ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็เว็บนี้ครับ itcoolgang dot com ครับที่ผมได้ตัดสินใจมา partner กันครับแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าของเว็บโดยตรงจริงๆตอนแรกนะครับแต่หลังจากนั้นครับผมมา rebrand ใหม่ครับอ่า นะครับ รู้สึกสไลด์จะมีปัญหานะครับ โอเคทำไมถึงชอบคอมพิวเตอร์ครับ ผมว่าผมนึกว่าโปรแกรมอย่างรู้สึกว่ารู้สึกไม่เห็นนะครับ อ่า รู้สึกว่าโปรแกรมที่ผมมองมากที่สุดก็คือ Microsoft Word Microsoft Word มันคือโปรแกรมอะไรครับ เป็นโปรแกรมสำนักงานใช่ไหมครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นเกมครับ โอ้ มันนึกว่าคนคนกด Microsoft Word ฮิตฮิตกันกันไปไปมีเกมแล้วก็วาดภาพกันนะครับ นี่ตอนเล็กๆนะครับทำไมถึงหันมาทำเว็บไซต์ในม หนึ่ง ครับ ก็เพราะว่าผมสนใจเรื่องอินเทอร์เน็ต ผมไม่เคยเข้าเน็ตเลย สมัยก่อนอินเทอร์เน็ตราคาแพงมากนะครับ และเห็นว่าคนที่เปิดเป็น ดอท คอม ดอท เน็ต เหมือนสนุก ดอท คอม อะไรพวกนี้สร้างชื่อด้วย ดอท คอม เนี่ย ผมว่ามันเท่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนั้นคอมยังไม่มีให้ใช้เลยครับ ก็ผมก็ติดเน็ตเล่นเป็นประจำจนพ่อแม่ตัดสินใจซื้อคอมให้ครับ ในช่วงนักเรียนชั้นม สอง นะครับ อ่า พอ พอเรื่องอินเทอร์เน็ตนี่สนใจครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำเว็บไซต์ของตัวเองเป็นเว็บแรกใน GeoCity ใครใครรู้จัก GeoCity บ้างยกมือขึ้นครับ อ่า ผมเชื่อว่าครับ ใครที่แรกเริ่มสุดๆจริงๆครับ ก็ GeoCity นะครับ ก็เป็นหัวใจครับว่า เออ เราอยากจะมีเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม ตามตามกันครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรอะนะครับ ตอนแรกก็จะทำแค่แนะนำตัวเองเฉยๆ แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือเนื้อหานั่นเองครับ ถ้าเนื้อหาจะได้อัปเดตนะครับ อันนี้รู้สึกคำหายปริศนานี่หายเยอะเหลือเกินฮะ ก็จะได้นะครับ เหมือนกับการเดินก้าวหน้าไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ เพราะถ้าไม่มีการอัปเดตเลยครับ ข้อมูลก็อยู่นิ่งๆอย่างนี้ครับ นิ่งๆอย่างนี้คนทุกคนก็คงเบื่อครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่เบื่อเหมือนยายแมงมุมบ่อยๆฮะ หันมาอัปเดตครับ อัปเดตสักก้าวหนึ่งก็ยังดีนะครับ นะ ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวรอสไลด์ต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค หลังจากที่ผมเล่าถึงชีวิตวัยเด็กๆนานตั้งนานนะครับ ก็ เราไม่รู้ว่าถ้าเราเล่าเรื่องส่วนตัวมันก็คงน่าเบื่อครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเด็กๆก็เล่าเล่ากันนะครับ ว่าไม่มีอะไรมากกินเล่นนอน เพราะฉะนั้นผมก็เริ่มหาประสบการณ์สมัยอนุบาล แน่นอนอนุบาลก็เล่นเล่นคอมพิวเตอร์ไปก็ต้องติดข่าวไอทีเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องข่าวแล้วครับ เริ่มหันมาเขียนข่าวครับ ซึ่งตอนนั้นนะผมก็ตอนนี้ GeoCity เริ่มล่มแล้วครับ ก็ ก็มีเว็บสำเร็จรูปใหม่ๆนะครับ ผมก็ใช้เลือกเขียนบล็อกดีกว่า เขียนบล็อกที่ว่าก็เขียนบล็อกบน OK Nation นี่แหละนะครับ ซึ่งทำไมถึงต้องเลือก OK Nation เพราะว่าเป็นสถานีข่าวนะครับ ซึ่งผมได้เขียนตอนตั้งแต่ตอนก่อนเปิดตัวทางการซะอีกนะครับ อ่า จนกระทั่งก็ได้เขียนข่าวเรื่องไอทีมากมายนะครับ รวมถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จนกระทั่งนะครับ ผมก็ได้ไปงานอีเวนต์นะครับ แล้วโดนทับทามไปเป็น ผู้สื่อข่าวนะครับจำเป็นมากในงาน ไอ ซี ที นะครับ Expo นะครับ ตอนแรกจะออกบูธไม่มีเขาให้บัตรเพจมา ผมก็ต้องเขียนข่าวสิครับ ผมก็เลยเขียนข่าวออกมา แต่ก็ปรากฏว่าสำเร็จขึ้นมานะครับ ก็หลังจากที่ได้เขียนทุกสัปดาห์ครับ เขียนข่าวก็เริ่มฉีกแหวกแนวขึ้น ผมไม่อยากให้เขียนแบบว่าเขียนแค่เล่าอย่างเดียว มีรูปภาพประกอบเล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำเป็นวิดีโอพอดแคสต์ครับ เพราะว่าแน่นอนครับผมไม่มีเวลาพิมพ์ขนาดยาวขนาดนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำง่ายเพราะว่าอัดเสียงอย่างเดียว ก็ทำพอดแคสต์เป็นเบื้องต้น พออัดพอดแคสต์เบื้องต้นไปแล้วครับ ผมก็อยากจะเห็นเปิดตัวจริงๆ ก็เลยทำเป็นวิดีโอพอดแคสต์หรือที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตทีวีในปัจจุบันบางคนก็รู้จักทาง YouTube มาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับก็หลังจากที่โพสต์บน YouTube แล้วครับ ก็ ก็เริ่มที่จะเออมีแนวคิดว่าทำเป็นรายการจริงๆครับ พอดีครับผมก็เป็นกลุ่มแฟนคลับของไทยรายการ ไอ ที Genius ของคุณหนุ่ยพงศ์สุขครับ แต่เนื่องจากว่านะครับ รายการนี้ถูกถอดครับ community ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบิวใหม่ครับ เลยเราก็เลยมาคุมเป็นเว็บ itcoolgang นะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกสไลด์จะมืดนิดนึงนะครับ แต่บอกง่ายๆครับว่าปัจจุบันตอนนี้ครับ พอมา rebrand itcoolgang เมื่อก่อนเป็นเว็บบอร์ดธรรมดา ตอนนี้กลายเป็นสถานีโทรทัศน์เน็ตทีวีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยติดต่อจากพี่ยอดนะครับ ใครรู้จักบารมีนพรัตน์สกุลจากในช่วงเกษตรฮอตนิวในช่องสามครับ คนนี้เป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถอัพได้ถึง ยี่สิบ นาที ตอนนี้ power on dot ที วี ก็เริ่มใช้กันบ้างนะครับ อ่า จนกระทั่งผมก็ได้ทำเป็นเต็มรูปแบบ แล้วตอนนี้ตอนแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอกระทั่งรายการ Cyber World ครับ ได้ออกช่องห้าครับ โอ้โห เป็นครั้งเดียวครับที่ผมได้ออกสื่อขนาดนั้นนะครับ ว่าจากเขียนบอร์ดธรรมดาจนได้ออกทีวีขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็มาออก พอมาเขียนรายการข่าวไอทีแล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวบ้าง เพราะผมไม่ได้ไปเจาะลึกตลอด ก็เลยทำ อี ดี ที เอ็น นะครับ ก็เป็นรายการที่เจาะลึกกับอีเวนต์นั้นๆเลยนะครับ แผนการปัจจุบันตอนนี้ครับ ผมก็ได้กระจายข่าวสารผ่านทางโดยๆนี้ไม่บอกเลย ผ่านทาง Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ Twitter ก็ผมก็อัปเดตข่าวสารปกติครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้กลไก Twitter ในการ live blog นั่นก็คือเหมือนกับว่าเราทวิตสดๆ แล้วขึ้นบนเนื้อหาด้านเว็บไซต์ได้ครับ ซึ่งใครที่อยู่ในปีที่แล้วก็คงจำได้ครับว่ามี live blog ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อทันทีที่ทวิตขึ้นไปก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ แล้วก็ Facebook ครับ Facebook ผลที่ได้เป็นยังไงครับ มีคนชาวต่างชาติมา add เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าผมปักทั้งลิงก์อังกฤษและไทยเข้าไปนะครับ ก็เริ่มมีคนติดตามขึ้น ผมนึกไม่ถึงว่ามีชาวพม่าครับ เป็น โอ้โหติดตามข่าวนี้ด้วยโดยเฉพาะงานบาร์แคมป์ในประเทศไทยนะครับเราก็ติดตามกันจนกระทั่งล่าสุดตอนนี้ครับก็ผมผลักดันสำเร็จครับจนทำอินเทอร์เน็ตทีวีแบบไลฟ์สดๆบน สามจี และ Wi-Fi นะครับก็ใช้ประยุกต์ธรรมดาครับโปรแกรมบน Android ก็เล่นได้ครับ Welcome เจ็ดแปดแปด ก็เล่นได้นะครับสิ่งที่ได้รับประสบการณ์นะครับจากที่ผมไปไปงานอีเวนต์อะไรต่างๆครับผมลงทุนครับกำไรขาดทุนไม่สำคัญครับผมต้องมีการวางแผนครับต้องมีการวางแผนว่าเออเราเรามีเวลาตรงนี้เราไปงานนี้ไหมได้ประโยชน์อะไรครับมาวางแผนกันนะครับรวมไปถึงครับการโพสต์วิดีโอครับทำให้ผมก็ตอนแรกผมก็เป็นคนที่ขี้อายกล้องมากแล้วก็ปรับปรุงมากก็จนได้ข้อเหมือนผู้ชมครับต้องมีการติชมเข้ามานะครับแล้วก็ได้ปรับปรุงบุคลิกภาพกันไปนะครับแล้วก็มีการแก้ไขเฉพาะหน้าด้วยเพราะว่าบางครั้งนะครับเมื่อมีสิ่งที่ผิดพลาดไปครับผมก็ต้องนำข้อปรับปรุงนี้มาพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ได้ฝึกฝนในสิ่งต่างๆมากมายครับรวมถึงการเข้ากลุ่มกับสังคมในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่ายุคเทคโนโลยีนี้เปลี่ยนไปเยอะทุกๆวันนะครับแล้วก็ถ้าการออกเข้ากลุ่มกับสังคมครับคนก็จะรู้จักกันมากขึ้นด้วยนะครับเหมือนเหมือนกับงาน Twitter ที่ผ่านมาก็เป็นการออกกลุ่มกับสังคมขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนครับจะเป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆกันธรรมดาแต่ตอนนี้ไปไปมาๆระหว่างดาราก็ได้นักข่าวก็ได้หรือคนนี้ก็รู้จักกันแบบกันเองมากขึ้นเพราะกลไกของโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งความตั้งใจว่าถ้าเราใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์นะครับรวมถึงการเผยแพร่ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยให้ต่างชาติรับรู้ครับต่างชาติก็จะเห็นผลงานของพวกเราอีกเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองนะครับที่ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะวิกฤตนะแต่ว่าสภาพเสียหายก็ยังอยู่แต่ชาวต่างชาติก็ยังเห็นใจกับคนไทยหลายๆท่านนะครับซึ่งก็ได้ส่งวิดีโอผ่านทาง YouTube อะไรมาเยอะแยะเลยทีเดียวครับก็เห็นว่านะครับต่างชาติก็ยังมองเมืองไทยยังเป็นประเทศที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราควรสร้างภาพให้คนไทยเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ตั้งใจว่า itcoolgang นี้ครับก็เป็นทั้งรายการ ไอ ที และตอบสนองถึงสังคมของปัจจุบันนะครับให้ชาวโลกได้รับรู้เหมือนกันครับโอเคครับช่วงนี้มีเวลาสักหน่อยครับว่ามีใครอยากจะซักถามอะไรไหมครับแต่วันนี้รู้สึกว่าจะเล่าแบบเล็กๆนิดนึงนะครับแต่รอบหน้าผมอุบเอาไว้สำหรับงานบาร์แคมป์นะครับเพราะประเด็นนี้ที่ว่าเนี่ยผมจะเอาเรื่องเดือดๆเนี่ยมาเล่าแบบเข้มข้นนี้แน่นอนในเรื่องของโบบานะครับอ่าในนี้อันนี้ผมอุบเอาไว้ครับพอดีมันเป็นเรื่องเว็บก็เลยเอาเรื่องเว็บอย่างเดียวแล้วกันนะโอเค บาร์แคมป์ตอนนี้มีการวิเคราะห์มาว่าน่าจะเป็นเดือนธันวาคมนี้นะครับ ต้องรอหน่อยครับ เพราะว่าใช้เวลาฟื้นฟูนิดนึง โดยเฉพาะในเรื่องเพราะว่าแน่นอนตอนแรกจะจัดบาร์แคมป์ สามจุดห้า ครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์การเมือง ตอนนี้ไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ชาวต่างชาติก็ cancel ไปเยอะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอกำหนดอีกทีครับ เพื่อใช้เวลาครับเยียวยาในกรุงเทพให้ดีก่อน แล้วก็หลังจากนั้นบาร์แคมป์ครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะกู้ภาพลักษณ์ประเทศไทยดีๆนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ อ่า โอเค นี่นี่ต้องรอดูข่าวสารที่บาร์แคมป์ แบงคอก ดอท โอ อาร์ จี อีกทีนึงครับ อืม อ่า มีใครจะถามอีกไหมครับ เนื่องจากว่าสไลด์อ่า เชิญครับ
ที่ไลฟ์ สามจี นี่ใช้เครือข่ายไหนครับ
อ๋อ อันนี้ผมใช้ฟรี Android ล้วนๆครับ จำแอปไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยหลังไมค์ก็ได้ครับ แต่ว่าเป็นแอปบน Android นี้แน่นอนครับ อ่า ไม่ใช่ Quick นะครับ ไม่ใช่ Quick นะ เพราะหาใน market ยากนะครับ อ่า ถ้าเนื่องจากสไลด์นี้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ผมจะโพสต์สไลด์เต็มรูปแบบจริง ซึ่งทำด้วย Office สองพันสิบ นะครับมาครับ ให้ ตอนแรกจะเอาอลังการให้แล้ว แต่ว่าทีมงานบอกว่าทำเซตระบบไว้ล่วงหน้าไปแล้วครับ ก็เลยเดี๋ยวเราจะอัปเต็มรูปแบบในเว็บไซต์ ไอ ที แกรม ดอท คอม ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ และจะเห็นแบบเต็มๆนี้อีกทีนะครับ อ่า อันนี้แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปคุณธนภพค่ะ